รหัส 133 ไม่สับสนเลยค่ะ ออกพุ่งออกไปอย่างเดียวเลย 1 ก็คือธุรกิจ แล้ว 3 คือไม้สายฟ้า แต่เป็นเพศชายหมดเลยค่ะ มันไม่ได้อะไร สู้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 จนตัวตาย ไม่ได้ความเห็นใจ ไม่ได้เสียงสรรเสริญ ไม่มีใครชื่นชม มีแต่ว่าบ้า มุทะลุ ไร้สาระ ทำร้ายตัวเอง น้ำให้ไม้ ให้จนตัวตายอะค่ะ ไอ้เจ้าของเรื่องไม่ได้เดือดร้อนเลย อันนี้รับเละอยู่คนเดียวเลย หูและไตก็พัง ขาและตับก็พัง ไม่เหลืออะไรให้ตัวเอง เหลือแต่โรคภัยไข้เจ็บ ความทุกข์ทรมาน เสริมค่ะ ต้องเสริมนะคะ ธาตุทองสวรรค์ เพื่อให้มีผู้อุปการะช่วยเหลือ และเห็นใจ ไม่ทอดทิ้ง ด้วยทรงกลมสีขาว แล้วก็ความอดทนอดกลั้น เพราะนี่ทนอะไรไม่ได้เลย ตะเปิดเปิดเปิง ก็ต้องใช้ธาตุดิน สี่เหลี่ยมจัตุรัส สีเหลือง ถ่วงตัวเองเข้าไว้ ทนไว้โยม ทนให้ได้ ทนไม่ได้ก็เจ็บ และตาย สีแดงคือชื่อเสียง เกียรติยศ อำนาจบารมี ต้องสร้างขึ้นมาค่ะ อย่างน้อยก็ได้อนุสาวรีย์ใจ มีคนคิดถึง ห่วงใย แล้วก็รับความประพฤติของเราได้ นี่ไม่มีใครรับความประพฤติของเราได้เลย เหมือนวัวบ้าเลยค่ะ เตลิดเปิดเปิง ต่อสู้แข่งขันแย่งชิงเหมือนนักมวยอะ ไปเขาเตะเขาต่อย ตับไตแหลกลาน หูอื้อ เสียขาด้วยนะคะ เสียขาด้วย ไม่มีขาจะเดิน แต่ก็ไม่เคยเสียใจ ภูมิใจในตัวเอง ไม่มีใครสรรเสริญ ไม่มีใครยกย่อง ไม่มีใครชม ไม่มีใครสำนึกในบุญคุณ ที่ไปช่วยเขา เสริมเถอะค่ะ ไม่รู้จะทำไงถามมา อาจารย์จะช่วย เท่าที่จะช่วยได้นะคะ แต่ก็ครบบริบูรณ์ แม้จะไม่เลิศเลอ แต่ก็อยู่ได้ อยู่แบบมีคุณค่า อยู่ให้เขาห่วงใย ตายให้เขาคิดถึง อย่างน้อยก็ได้เกียรติประวัติให้กับลูกหลาน นี่ไม่กล้าบอกเลยว่าเป็นลูกใครหลานใคร เพราะเขาจะว่าเป็นลูกคนบ้า เป็นหลานคนบอ บ้ายอนะคะ ชอบการยกยอปอปั้น แล้วก็ทำร้ายไม่เลือกคนดีคนเลว ขอให้เป็นพวกกู ขอให้ใครบอกใครจ้างใครวาน ทำให้หมดเลย ไม่ได้สนใจว่าตัวเองจะเจ็บปวดแค่ไหน ได้คุ้มกับที่เสียไหม ไม่มีตัวนั้นค่ะ นะคะ ใครเป็นพ่อแม่พี่น้องก็ช่วยหน่อยนะคะ ถ้าเจอดวง 133 ถามมาค่ะว่าจะแก้ไขอย่างไรนะคะ อาจารย์จะช่วยได้ ให้สมบูรณ์ แม้ไม่ได้ดั่งใจ ก็อยู่อย่างมีคุณค่า อยู่อย่างให้คนอะไร แล้วก็ช่วยเหลือ ขอบคุณที่ตายแทนเขานะคะ คนนี้ตายอย่างไร้ค่าเลยค่ะ ถ้าไม่เสริม ต้องเสริมนะคะ อย่าให้เสียชาติเกิด อย่าให้ลูกหลานต้องอับอาย ไม่กล้าบอกว่าเป็นลูกหลานใคร กลัวคนเขาจะสมน้ำหน้า ตัวคนเขาจะติฉินนินทา เสริมสามธาตุค่ะ ธาตุทอง ธาตุดิน แล้วก็ธาตุไฟ อยู่ที่ไหนก็ต้องมีไฟนะคะ อย่าให้บ้านมืด หน้าบ้านต้องสว่าง หน้าเราจึงจะสดใส อย่าอยู่ในความมืด อย่าอยู่เบื้องหลัง ต้องมีแสงส่อง ให้เขาเห็นความดีงาม ความมีน้ำใจของเราบ้าง อย่าทำร้ายตัวเอง จนไม่มีทางแก้ไข ต้องแก้ไขเพื่อให้ลูกหลานภูมิใจค่ะ อย่าทิ้งความอับอายไว้ให้ลูกหลาน ครอบครัว ไม่มีความห่วงใยเราเลย สมน้ำหน้า เจ็บก็ดีแล้ว ตายก็สมควรแล้ว อย่าให้เป็นอย่างนั้น เพราะว่าชาติใหม่ภพใหม่ เราก็จะเป็นเหมือนเดิม เพราะเราไม่ได้แก้ไขในชาติภพนี้ มีหลายเรื่องราวที่แก้ไขไม่ยากเลย ง่ายมาก แต่ต้องถามมาค่ะ บอกในที่นี้ไม่หมดค่ะ ถามมานะคะ 133